เมื่อสาวสวยหลงรักหนุ่มอ้วนที่ทุกคนรังเกียจ เขาใช้วิธีการใดมัดใจเธอ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องรักหวานอมเปรี้ยว หนังเปิดตัวที่หนุ่มอ้วนอีจางฮยอก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยโรคตับอักเสบที่สามารถติดต่อได้ พอพ่อแม่รู้ก็กลัวติดเหมือนกัน ถึงปากจะบอกรักลูก แต่ไว้จะส่งของกินมาให้นะ โอ้โห รักกูเหลือเกิน ซึ่งแม้แต่คนไข้ร่วมห้องก็รังเกียจกลัวจะติดโรคจากเขา ทั้งที่ดาอึนพยาบาลสาวบอกว่าไม่ติดหรอก เพราะเขาเป็นตับอักเสบ บี ไม่ใช่ เอ โชคดีของจางฮยอกก็คือ มีนางเอกสาวสวยคนนี้คอยดูแล ในคืนนั้นจางฮยอกได้บังเอิญเห็นนางเอกแอบสูบบุหรี่ที่บันไดหนีไฟ พอเขาเห็นแหวนนางเอกก็บอกว่าเป็นแหวนเรียนจบน่ะ แล้วหัวหน้าพยาบาลก็เสียงดัง ถามว่าใครแอบสูบบุหรี่ตรงนั้น นางเอกก็โยนขี้เลยครับ บอกจางฮยอกว่าโรงพยาบาลมีกฎห้ามสูบบุหรี่นะ ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ สรุปกูผิดเหรอวะ จากนั้นนางเอกก็มาขอบคุณจางฮยอกที่ช่วยเธอเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าทานเยอะๆนะคะ จะได้หายไวๆ แต่กลับมาแย่งอาหารกูกินซะอย่างนั้น เมื่อเธอรู้สึกตัวก็ขอโทษ บอกหิวมากไปหน่อย วันนี้ยังไม่ได้ทานข้าว ซึ่งเขาก็มองว่าน่ารักอ่ะ คืนนั้นนางเอกเหนื่อยมากจนเผลองีบหลับที่เตียงเขา แต่เพียงชั่วครู่ก็ตกใจสะดุ้งตื่น ต่อมาจางฮายอกได้มาสูบบุหรี่รอนางเอก เพราะคิดว่าเธอชอบ แต่กลับโดนนางเอกโมโหใส่ซะอย่างนั้น แล้วจางฮายอกก็กดออดเรียกนางเอกมาที่เตียงเพื่อขอโทษ พร้อมกับเตรียมส้มเอาไว้ให้ แถมยังบอกให้นางเอกมาหลบนอนที่เตียงเขาอย่างสบายใจ โดยเขาจะปลุกเธอเองเมื่อถึงเวลา วันหนึ่งขณะกินข้าวด้วยกัน นางเอกก็บอกว่า หากใครได้เขาเป็นแฟนคงโชคดีน่าดู เขาก็เลยลั่นบอกแฟนบ้าบออะไร ผมยังโสด พอเธอได้ยินน้ำเสียงแบบนั้นก็งอนไม่ชอบใจ แล้วจางฮายอกก็เห็นหมอคนหนึ่งมาจีบนางเอก แต่ประเด็นสำคัญคือแพทย์บอกให้เขากลับบ้านพรุ่งนี้ เขาจึงจำใจต้องออกจากโรงพยาบาล วันหนึ่งเขาได้แอบมาที่วอร์ดคนไข้ จนได้พบเบอร์โทรศัพท์ของนางเอก ซึ่งหัวหน้าพยาบาลก็มาเห็นพอดี เขาเลยตีเนียนบอกว่าแวะมาเยี่ยมเพื่อนที่ยังไม่หาย ส่งผลให้จางฮายอกลืมเบอร์ของนางเอก เขาจึงไล่โทรนับพันสายจนได้คุยกับเธอ นางเอกถามว่าโทรมาทำไมเหรอคะ คือผมชอบคุณมากเลยครับ งั้นคุณอยากแวะมาหาฉันหรือเปล่า เขาก็รีบขโมยกุญแจรถพ่อพุ่งไปบ้านนางเอก พร้อมกับเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย พอมาถึงเขาก็เขินจนทำอะไรไม่ถูก งั้นผมกลับก่อนละกัน แต่นางเอกก็ชวนให้นอนค้างที่นี่ เป็นผมก็ไม่กลับเหมือนกันครับ ประเด็นคือเขาลืมตัว เอามือไปจับหน้าอกนางเอกแบบไม่ตั้งใจ โชคดีที่เธอไม่โกรธ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อนางเอกตื่นก็เห็นเขากำลังเปลี่ยนหลอดไฟ แถมยังเตรียมอาหารเช้าให้เสร็จ นางเอกซึ้งจนเข้าไปจูบเขา จางฮายอกก็เลยคิดจะเปิดเกมบุก แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่อารมณ์แบบนั้น หลังจากนั้นจางฮายอกก็ตีเนียนมาเยี่ยมคนไข้เพื่อหาข้ออ้างนำอาหารว่างมาให้นางเอกที่โรงพยาบาล เขามีความสุขที่ได้ทิ้งขยะให้เธอ จางฮายอกมาคอยรับนางเอกหลังเลิกงานทุกวัน แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่านางเอกไม่ได้สวมแหวน เนื่องจากเธอทำหาย จางฮายอกบอกว่าถ้าเขาทำงานหาเงินได้เมื่อไหร่ จะให้เธอลาออก เพราะไม่อยากให้เธอต้องลำบาก แล้วนางเอกก็ชวนเขาไปเที่ยวเกาะเชจู เพราะมีเพื่อนยกตั๋วให้ เธออยากจะสวมเสื้อคู่กับเขา แต่ก็ไม่ได้ เพราะจางฮายอกอ้วนเกินไป ในวันเดินทางไปเกาะเชจู นางเอกจึงได้ซื้อรองเท้าที่เหมือนกันให้แก่เขา จางฮายอกสัญญาว่าจะลดน้ำหนัก แล้วคริสต์มาสปีหน้าเราจะไปเกาะเชจูด้วยกันอีก หลังจากนั้นเขาก็วิ่งทุกวัน จนผอมหุ่นดี จางฮายอกยังคงเป็นคนทำอาหารเช้าเหมือนเคย สำหรับท่านที่เป็นคอหนัง วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่น Netflix ราคาถูกเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยไม่มีสัญญาผูกมัด สามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงินกว่า ห้าหมื่น บาททุกเดือน สมัครง่ายเพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ แล้วใครที่เป็นตัวตึง อาร์ โอ วี ก็จัดตี้มาให้ครบ ห้า คนเลยครับ ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น บาท โดย สอง นักพากย์ชื่อดัง วินซี่ มาวิน มาแวะ และซันโวล ซาวแคสเตอร์ จาก เอ็น เอฟ Theater พร้อมกับรับหน้าที่เป็นคนทิ้งขยะ แล้วหัวหน้าก็บอกจางฮยอกว่าจะส่งตัวเขาไปทำงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในโซล เขาจึงบอกนางเอกด้วยความดีใจ นี่เป็นโอกาสทองของพวกเราในการสร้างอนาคต แม้ว่าลึกๆเธอจะไม่อยากให้เขาไปทำงานในเมืองก็ตาม แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วเขาก็ซื้อรถคันใหม่มารับนางเอก พร้อมกับแหวนแทนใจ โดยทุกวันจางฮายอกจะต้องเผชิญปัญหารถติด เมื่อมาถึงเขาก็ได้พบประธานบริษัท และได้รู้ว่าตนเองต้องสร้างผลงาน แข่งกับฮันโบยอง ลูกจ้างชั่วคราวอีกคน เช้าวันต่อมาเขาก็คิดจะสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนด้วยการเลี้ยงกาแฟ แต่โบยองกลับแย่งเอาไปเสิร์ฟเอาหน้าเฉยเลย จางฮายอกก็เลยถามว่าไม่คิดจะบอกใครหน่อยเหรอ ว่าผมเป็นคนซื้อ อุ๊ย ฉันก็แค่ช่วยเสิร์ฟให้แค่นั้นเองนะ ทำให้เขาโมโหมากจนต้องระบายให้นางเอกฟัง เพราะต้องการเอาคืนยายตัวแสบ ในวันประชุมประธานบริษัทได้ชื่นชมผลงานการออกแบบสะพานของโบยอง แต่พระเอกกลับค้านบอกว่าสะพานนี้ไม่แข็งแรงพอ ประธานจึงให้โอกาสพนักงานใหม่ทั้งคู่ได้พิสูจน์ฝีมือ เมื่อจางฮายอกกลับมาถึงบ้าน เขาก็เพลียจนเผลอนอนหลับ เกือบไปทำงานสายด้วยซ้ำ นางเอกที่รู้ว่าเขาต้องเหนื่อยขับรถไปกลับทุกวัน จึงบอกว่าไม่เป็นไร เราเจอกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แล้วเมื่อเขามาถึงที่ทำงาน ก็พบว่าโบยองทำงานตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้าน พอจางฮายอกเข้าไปถาม เธอก็โวยวายร้องไห้ ทั้งที่อยากกลับบ้านใจจะขาด แต่โปรเจกต์งานยังไม่เสร็จ เขาจึงยื่นมือเข้าช่วย จนไม่ได้อ่านไลน์ที่นางเอกส่งข้อความมาหา แน่นอนครับว่าท่านประธานบริษัทชื่นชมผลงานของทั้งคู่ ผู้จัดการจึงพาทุกคนไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จ ถึงแม้จะดึกจางฮายอกก็ขับรถกลับมาหานางเอก แต่เธอก็ไม่อยู่บ้าน เพราะถูกหัวหน้าสลับวันหยุดให้มาเข้าเวร โดยเธอได้ขอให้เขาช่วยเปลี่ยนหลอดไฟที่ซื้อเอาไว้ แต่จางฮายอกก็ขี้เกียจจนไม่ได้ทำ หลังจากวันนั้นท่าทางของโบยองก็เปลี่ยนไป เธอชอบจางฮายอกเข้าให้แล้ว ทั้งสองช่วยกันทำโปรเจกต์งานอย่างเข้าขา พร้อมกับความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น จนเขาเริ่มละเลยที่จะตอบกลับข้อความของนางเอก แน่นอนครับว่าท่านประธานชื่นชมผลงานรูปแบบโครงสร้างสะพานของทั้งคู่ โบยองจึงชวนเขาไปดื่มฉลอง เมื่อนางเอกโทรมา เขาก็อ้างว่าตอนนี้กินเลี้ยงกับหัวหน้าอาจจะกลับดึกหน่อย แต่กลับแน่ไม่ต้องห่วง ทางด้านของนางเอกที่ถึงบ้านก่อนก็พบว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟให้ เมื่อจางฮายอกกลับมา เธอก็ขอให้เขาช่วยเอาขยะไปทิ้ง แต่เขาก็บอกปัดบ่นว่าเหนื่อย ทำไมเธอไม่เอาไปทิ้งล่ะ จนเกิดมีปากเสียง เพราะนางเอกเองก็เหนื่อย นอนไม่พอเหมือนกัน จนกระทั่งเธอบอกว่าประจำเดือนไม่มา จางฮายอกจึงได้เงียบแล้วรีบนำขยะไปทิ้ง เขาเครียดมากจนไม่มีสมาธิทำงานเพราะยังไม่ต้องการมีลูกแล้วนางเอกก็โทรมาบอกว่าเธอตั้งครรภ์ทำให้เขาต้องลางานเพื่อพาเธอไปคลินิกหลังจากที่กลับมาบ้านโบยองก็โทรตามใหญ่เพราะงานที่บริษัทยังเหลืออีกเยอะนางเอกที่รู้ว่าจางฮายอกต้องสร้างผลงานเพื่อจะได้บรรจุเป็นลูกจ้างประจำจึงบอกให้เขากลับไปทำงานไม่เป็นไรเธอเข้าใจด้วยความที่รู้สึกผิดต่อนางเอกเขาจึงต้องตีรถไปกลับระหว่างโซลกับอินชอนทุกเช้าค่ำทำให้จางฮายอกนอนไม่พอจนวันหนึ่งเขาก็ตื่นไปทำงานสายเลยพานโมโหโทรมาต่อว่านางเอกที่ไม่ยอมปลุกนั่นทำให้ผู้จัดการไม่พอใจมากคืนนั้นโบยองจึงขอให้จางฮายอกอยู่ต่อเพราะพวกเราต้องช่วยกันทำโปรเจกต์ใหญ่งานนี้ให้เสร็จหลังจากนั้นจางฮายอกก็นอนอยู่ที่โซลทุกวันและกลับมาหานางเอกเพียงแค่วันหยุดเท่านั้นพอออกมาเที่ยวด้วยกันเขาก็เอาแต่บ่นว่าเหนื่อยดาอึนเลยถามว่าเหนื่อยมากเหรอที่มาหาเธอเพราะฉันก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันแต่อยากใช้เวลาร่วมกับคุณจางฮายอกเลยรีบขอโทษบอกอย่าโกรธเลยนะโบยองคนสวยของพี่งานนี้ก็เป็นเรื่องสิครับเพราะดันเรียกชื่อผิดเขาเลยรีบเปลี่ยนเรื่องด้วยการเปิดวิทยุแต่ก็ดันไปเจอข่าวผู้หญิงแทงแฟนหนุ่มตายเนื่องจากจับได้ว่าแอบนอกใจพอนางเอกถามเรื่องโบยองเขาก็โมโหใส่ทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างเลยแล้วเมื่อนางเอกบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับลูกที่เขาไม่ยอมเก็บเอาไว้เขาก็โมโหใหญ่พอส่งเธอถึงบ้านก็ขับรถกลับไปที่โซลทันทีนางเอกจึงได้ส่งแหวนมาคืนแล้วเมื่อได้อยู่กับโบยองสองต่อสองเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบจนได้ออดออดจักกิ้งแกลดกันในที่สุดแล้วจางฮายอกก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเรื่องตั๋วเครื่องบินไปเกาะเชจูเขาจึงบอกนางเอกว่าถ้ามีใครอยากไปด้วยก็ไปได้เลยนะในที่สุดโปรเจกต์งานการสร้างสะพานก็เสร็จสมบูรณ์ท่านประธานกล่าวชื่นชมผลงานนี้โดยไม่ได้ให้เครดิตจางไฮยอกและโบยองแต่ที่สำคัญกว่าคือทั้งคู่ไม่ได้ถูกบรรจุเป็นพนักงานประจำที่บริษัทส่งผลให้จางไฮยอกต้องกลับไปทำงานที่บริษัทเดิมในอินชอนส่วนโบยองก็เลือกจะกลับไปเรียนต่อเพื่อยกระดับตนเองเมื่อจางไฮยอกเห็นนางเอกขึ้นสถานะว่าจะไปเกาะเชจู เขาจึงรีบตรงมาหาเธอที่สนามบิน โดยวิ่งไปชนเข้ากับผู้ชายอ้วนคนหนึ่ง แล้วหนังก็ได้เฉลยว่าผู้ชายทั้งสองคนนี้มีชื่อว่าจางไฮยอกเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ผู้ชายอ้วนมีชื่อว่าอีจางไฮยอก ส่วนไอคนผอมมีชื่อว่าจางไฮยอก ซึ่งเมื่อหนึ่งปีเจ็ดเดือนก่อนหน้านี้ จางไฮยอกได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล จนพบรักกับนางเอก แล้วสำหรับเหตุผลที่ตอนแรกเธอชอบสูบบุหรี่ แต่ดันดุอีจางไฮยอกไม่ให้สูบ ก็เพราะรู้ว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์เลยทำให้เธอหิวเป็นพิเศษไปแย่งอาหารเขา แถมยังง่วงนอนกว่าปกติจนต้องแอบหลับเป็นระยะระยะ แล้วในคืนที่เธอกำลังนอนร้องไห้อยู่ตามลำพัง อีจางฮยอกก็โทรเข้ามาพอดี ทำให้เขาได้มาหาเธอที่ห้อง และช่วยเปลี่ยนหลอดไฟ เรื่องทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้ล่ะครับ ซึ่งนางเอกก็เลือกที่จะช่วยพยุงอีจางฮยอกและไปกับเขา ทำให้จางฮยอกโมโหบ่นว่านางสารเลว แต่แอดคิดว่ามึงต่างหากที่สารเลว แล้วมันก็รีบกลับมาหาโบยองเพื่อขอเธอแต่งงาน แต่ผู้หญิงก็ปฏิเสธ เพราะยังไม่คิดถึงขั้นนั้น ชิปไก่แล้วกูไม่เหลือใครสักคน แล้วหนังก็จบลง สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปแอดมิดนอนโรงพยาบาลก่อน เผื่อจะได้มีโอกาสได้เจอพยาบาลน่ารักน่ารักสักคน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ